สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับมื้อนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วเด้อพี่น้องครับ นี่ตัดไว้มาเลาะพี่น้อง พอดีมาเห็นป่าข้าวโพดเพิ่นครับเนี่ยบ่ได้ไปไกลแล้วครับหากินอยู่คงเขตละแวกใกล้เคียงนี่ล่ะพี่น้องก็เลยสิมาขอ อนุญาตเจ้าของเพิ่นถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องผมเบิ่งเก่าแล้วครับนี่ มื้อนี้ก็ลอยเลาะอีกคือเก่าเด้อครับนี่มาพ่อแล้วเจ้าของแล้ว เอาตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาแนะนำชื่อให้เพิ่นรู้จักจักหน่อยนะครับ
เออผมนายสายุทธอาภปังครับอยู่บ้านหนองกระเทียนนี่ครับ
ตำบลบ้านดอนเนาะอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
เออ ครับ
เป็นเกษตรกรปลูกอีหยังครับเนี่ยปลูกข้าวโพดติ
ครับปลูกข้าวโพดครับ
ปลูกมามันโดนบันไดแล้วครับปลูกหลายปีแล้วบ่
ปลูกมา สองปีแล้วครับ
สองปี
ครับ
เป็นไงคือได้ปลูกข้าวโพดครับมันดีบ่ผลผลิตดีบ่
มันก็ราคามันก็มันก็บ่ตกด้วยล่ะก็อยู่สิบบาทเนี่ยโลละสิบบาทตลอดเนี่ย
โลละสิบบาท
ครับ
แบบบ่ต้องต้มแม่นบ่ครับ
บ่ต้องต้มบ่ต้องหยังเขามาหักเอาขาสวนรถบ่ได้หักขายซ้ำ
อืม ติเพิ่นมาหักเอาเองเลย
เพิ่นมาหักเอาเอง
โลละสิบบาท
ครับมีเท่าไรเพิ่นเอาหมด
โอ้พ่อค้ามาจากทางใดครับมาซื้อ
พ่อค้าอยู่ในบ้านครับมาจากมัน คนบรรจามาเอาเมียอยู่นี่
โอ้เพิ่น
เขาก็เลยมาเอาอยู่นี่
เพิ่นไปแปรรูปหรือจังใดครับเพิ่นเอาไปต้มขาย
เพิ่นไปต้มเพิ่นไปต้มขาย
โอ้ของเจ้านี่ปลูกหมุนเวียนตลอดเลยบ่ครับนี่
ปลูกหมุนเวียนตลอดปลูกเมื่อปี
อืมข้าวโพดตั้งแต่ปลูกฮอดเก็บนี่มันใช้เวลาโดนบันไดครับ
คัน หน้าฮ้อนสิอยู่สองเดือนสองเดือนเต็มเป๊ะเลยคันคันหน้าหนาวเนี่ยก็หน้าหนาวก็สิอยู่เจ็ดสิบห้ามื้อสองเดือนกว่าๆ
สองเดือน สองเดือนได้เก็บเลย อืม เจ้าปลูกในเนื้อที่จากไรครับตอนนี้
ตอนนี้ปลูกอยู่ สามไร่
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 หมุนเวียนกันเป็นจากจากรุ่นก็ของเจ้า
ตอนนี้เป็นสี่รุ่น
สี่รุ่น
ปลูกทีละโลนี่แหละปลูกปลูกรุ่นละโล
ผลผลิตแต่ รุ่นละโล
อ่า
ไหนไหนที่โลหนึ่งอ่ะ
ครับในมันโลนึง
โอ้เมล็ดพันธุ์เนาะ
ครับ
แต่ว่าผลผลิตเด้ครับต่อไร่มันสูงส่ำใดได้จากโลจากตันครับ
ต่อไร่เนี่ยว่าติ
ครับเคยเบิ่งจากเทียบบ่
มันก็จะอยู่ประมาณ คิดคิดแล้วจะอยู่ ไร่หนึ่งสิตกอยู่ตันแปด
ตันแปดโลละสี่บาทมันบ่
ครับ
โอ้ภายในเวลาสองเดือน
สองเดือนครับ
ถือว่ามาตรฐานพออยู่ได้อยู่เนาะครับเนาะ
ก็ก็พออยู่ได้ครับ
อืม
ก็ใครก็ไปหารับจ้างตลอดอยู่
ของของเจ้าจากมือเจ้าปลูกเพิ่มเทียนหนึ่งเนี่ยของเจ้า
ปลูกสิบห้ามื้อหมุนเอ่อ
สิบห้ามื้อโอ้แสดงว่าได้ขายตลอดเลยวันเท่าบัดนี้
ขายตลอด
สิบ
ขันสิบห้ามื้อ สองเดือนนึงจะได้เก็บสองเที่ย
โอ้พอดีเลย
เออมันจะบ่ได้บ่ได้ว่าง
สบายเลยเนาะบัดนี้แล้วการปลูกการดูแลข้าวโพดเด้ครับมันเฮ็ดยากบ่
อ่า มันกันกับผู้ใหม่มันก็ยากอยู่กันผู้เข้าใจแล้วมันก็ผู้เป็นแล้วมันก็บ่มันก็บ่ยากคือว่าแหละ
ครับป้าเฮาย่างเบิ่งทางนี้ก็ได้ค่อยได้เบิ่งสองข้าง โอ้รุ่นนี้จากจากมือแล้วครับรุ่นนี้
รุ่นนี้มัน เอ้ายี่สิบกว่ามือแล้ว
ยี่สิบกว่ามือแล้วเป็นพันธุ์อิหยังครับเนี่ยจะปลูก
พันข้าวเหนียวม่วงแต้มครับ
ข้าวเหนียวม่วงแต้ม
ครับ
พันธุ์เดียวเบิดเลยติครับ
พันเดียวหมดบ่ปลูกอย่างอื่น
อืมพันธุ์นี้เป็นไดคือได้ปลูกครับเพิ่นนิยมติ
มันตลาดมันกว้าง
ตลาดมันกว้าง
ครับ กันจังเป็นซุ้มมันข้าวโพดหวานเขายังกับคนกินมันหน่อยทีนะ
โอ้อันนี้เริ่มหักกระโดดนี่ไหมครับนี่
ครับเริ่มเริ่มแล้วเนี่ย
โอ
ผม้ก็มาหย่อนเอาเมื่อวานนี่แหละ
มันมาเริ่มเอาแล้ว
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้น้อยอย่างที่เจ้าหดน้ำดูบ่ครับนี่
เอาไป ก็ประมาณอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งหดเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์หนึงเคยหดเที่ยนึง
ครับแล้วก็เบิ่งสภาพมันคันมันเหี่ยวคันใบมันเหี่ยวนี่เราจะค่อยหดจังซี่นะบ่ว่าให้มันแฉะน้ำมันมันบ่มักน้ำครับคันใบพันธุ์เนี่ยเริ่มหด
อ๋อใบ ใบพันธุ์ออลอดเอแลดเนี่ย แล้วแล้วปุ๋ยได้ครับได้ใส่บ่ปุ๋ย
ปุ๋ยผมก็ใส่สองเทื่อซั่นเนี่ย
ใส่สองเที่ย
ครับ
ใส่ตอนอายุจากมือครับค่อยใส่
ใส่ห้องพื้นเทื่อหนึ่ง
ของเพิ่นเริ่มปลูกว่ะ
ครับห้องพื้นแล้วก็เริ่ม บัดนี้ ซ้ำนี่แหละกบร่องน่ะประมาณยี่สิบกว่ามื้อเขาก็
เนี่ยอ๋อข้าวโพดนี่ก็ต้องกบร่องคือกัน
ครับใส่ใส่เทื่อสองกบร่อง
หมอใส่เราก็ล้อถ้าเก็บเลยติบัดเนี่ย
ครับ ครับเราถ้าเก็บเลยมีแต่ไข่น้ำเราถ้าเก็บ
แต่ว่าอันพวกอันพวกนอนนี่ต้องดูแลเรื่อยๆโยนบ่จังซี่บ่ครับนี่
ครับเราต้องเบิ่งเนี่ยเบิ่งใบเบิ่งมันคันมันมีเราก็ฉีดยา
อืม ครับ โอ้มันมียาแก้ขีดนอนพร้อมติครับ
ครับมียาแก้ขี้นอน
ได้ได้ฉีดดูบ่ครับยานอนเนี่ย
เขาก็เบิ่งแล้วมันบางเทื่อมันก็มันบ่ลง มันก็บ่ลงหลายดอกล่ะแต่เขาขีดนี่พอเช้าผมก็ขีดเลย
จ้ะ
ครับ
โอ้เนี่ยเนาะมันคือบ่มีเจ้าคือฉีดฉีดลาดไปติ
เนี่ย ขีดกันไว้เลย
ฉีดกันไว้
ครับเพราะว่ามันมองบ่เห็นตัวน้อยๆเขียวๆนั่นน่ะมันสิกินอยู่ในในยอดบ่
ติ โอ้อย่างอื่นบ่มีมีแต่นอนอย่างเดียวข้าวโพดอ่ะ
ครับ
อย่าพี่น้องเบิ่งเราปล่อยไว้ดูพวกครับ รุ่นนี้เราเก็บแล้วช่วงนี้ก็โลละสิบบาทติครับพ่อค้า
ครับโลสิบบาทตลอดผมขายสิบบาทตลอดเด้อน่ะ
โอ้สิบบาทตลอดบ่มีลงเลย
บ่
น้ำขึ้นก็บ่ขึ้นติ
บ่ขึ้นกันแล้วมันอยู่ปีแรกพุ่นน่ะเขาให้สิบสองบาทอยู่
โอ
ไปมาก็
้
มาแปดบาทไปมาพ่อค้าก็เฉลี่ยกันลดสิบบาทว่าซั่น
ครับ มาตรฐานเลยเนาะแต่ว่าเจ้าก็อยู่ได้แม่นบ่
มาตรฐานรถ อยู่ได้
มันรุ่นนี้ฝักใหญ่ๆจังซี่โลนึงมันได้จากฝักเนี่ย
ลงอยู่ห้าฝัก
พุ่นน่ะโอ้ถ้าต้นนึงก็ได้ตั้งหลายฝักแม่นบ่นี่
นี่ ยังมันก็มีสองฝักแหน่มีฝักหนึ่งแหน่สิล่ะฝักสองฝัก
ครับ ปาดดินเจ้าดีอยู่ด้วยบางต้นข้าวโพดมันสูงกระดอแหม ปลูกในสีรุ่นว่าดิ
เป็น
รุ่นนี้เก็บแล้วอีกสิบห้ามื้อก็ได้เก็บอีก
สีรุ่น ครับไปเก็บแปลงพุ่นนะ
โอ้แปลงพุ่นเอามีแปลงพุ่นอีกพี่น้องครับนี่ การตลาดก็บ่มีปัญหาโลกก็มีแต่นอนอย่างเดียวด้วยท่านน่ะ
บ่บ่ตลาดบ่มีปัญหา
ปลูกหมูหมุนเวียนมาสองปีแล้ว
ครับสองปีแล้ว
แต่ก่อนเฮ็ดหยังครับคือได้หันมาปลูกข้าวโพดแต่ก่อน
โอ้ตะกี้ผมอยู่เมืองนอกก่อนนะผมบ่ได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาด้วย
โอ้ไปทำงานอยู่เมืองนอก
ครับอยู่สิงคโปร์พุ่นน่ะ
ปาด
ผมก็มาอยู่บ้านผมก็มาอยู่บ้านก็มา
มาอยู่บ้านก็เลยมาจับข้าวโพดก่อนเลย
ก็มาลองเฮ็ดข้าวโพดเบิ่งนี่ล่ะ
โอ้ คือจังไดคือได้ปลูกข้าวโพดก่อนครับเป็นแรงบันดาลใจแนวใด มาอยู่บ้านที่แรก
ไปหาเพื่อเองถามเพื่อเองว่า
โอ้หาเซียนเองอ่ะ
ปลูกข้าวโพดเห็นเห็นเราปลูกก็เลยถามศึกษาจากเรานะ
โอ้เห็นเราปลูกอ่ะ
เออแล้วก็ถามว่ารายได้จังไดจังไดโอ้พออยู่ได้อยู่คันมันปลูกว่าซั่น
ครับ เราปลูกต้มขายเองนี่เราต้มแซ่บๆเดี๋ยวของเราแม่
เอออันอันนั้นอันนั้นเราต้มเองน่ะนะ
ครับบอกเราอีกแล้วว่า
อืม
คนบ่มีแขวย่ำบ่นี่
<laughs> ว่าตอนแรกก็ต้มขายเองแหละมันมันมันเสียเวลาหลายคน
บ่ได้กินต้ม โอ้มันบ่ได้ดูแลให้เนาะมันสิไป
เออตื่นตั้งตีสามพุ่นมาต้มแล้วก็ไปขายมืดมือแม่นบ่เขาก็ถิ่ม
อืม มาต้ม ครับเป็นน้ำหาขายน้ำบ้านแล้ว
ถิ่มมือไปเลยไปที่เนี่ยค่ำมื้อค่อยมาก็เลยโอ้ยไปมาก็
ก็เลยพอใจในโลละสิบบาทพออยู่ได้อยู่ดอกเนาะอันบ่
พออยู่ได้เนี่ยพออยู่ได้
กว่าป้านนี่ดีครับรุ่นต่อไป
ครับ
นี่ครับเราปลูกอยู่ข้างทางนี่พี่น้องครับเนี่ยเบิ่งเอา ถ้าน้ำบาดาลหดเป็นน้ำพุ่ง
อันนี้อันนี้เป็นน้ำหยดอันมันมันคนละแปลงเพื่อกัน
น้ำหยด โอ้อันบุ
อันนี้ใช้ระบบน้ำหยด
อันนั้นเส้นท่อน้ำติ
ครับน้ำอัน
อันใดดีกว่ากันครับวันนี้
มันอันนี้พูดถึงว่ามันก็อันนี้มันก็บ่เมื่อยเฮาเนาะ
แม่นสบายดี
อันนั้นเฮาบ่ได้ย้ายท่อเด้อันนี้บ่ได้ย้ายท่อ
วางเบิดเลยพี่น้องพูดเป็นน้ำบาดาลแม่นบ่ครับนี่
ครับน้ำบาดาล
มันเค็มบ่น้ำเจ้าคือออกขาวๆนี่
เอาผมสูบลงสระก่อน
โอ้ผักในสระ
พักในสระแล้วจะค่อยสูบออกมาพี่
ครับ ปุ๋ยก็ปล่อยมาในนี่เลยบ่บัดนี้
ปุ๋ยผม บ่ตอนแรกผมก็ใส่นี่แหละใส่ในร่องแล้วก็กบร่องก็พอเลย
ครับโอ้
บ่บ่บ่ทันได้ปล่อยใส่น้ำ
บ่ได้ปล่อยมาในน้ำอีกดอกเนาะ
ครับ
เพราะว่าข้าวโพดมันก็บ่ได้เปียงปุ๋ย การลงทุนต่อไร่ส่วนได้ขายนี่เบิดหลายปานใดครับนี่
ลงทุนต่อไร่เขาสิคิดค่าไถนี่แม่นบ่ไถก็ไร่ละสามร้อย
แม่นคิดเอาให้เบิดนี่แหล้ว ครับ
ไถก็ไร่ละสามร้อยเนาะแม่นบ่
ไร่ละสามร้อยไถรอบเดียวติ
ไถรอบเดียว
ค่าเม็ดพันธุ์ได้โลละเท่าใดบัดนี้
พันหนึ่งก็โลละหกร้อย
โลละหกร้อยได้ไร่หนึ่งพอดีแม่นบ่
สามสิบ ได้ไร่หนึ่ง
ได้ไร่หนึ่งพอดีครับแล้วค่าปุ๋ยได้เบิดจากโลค่าปุ๋ย
ค่าปุ๋ยก็เอาถุงหนึ่งเอาถุงหนึ่งก็เจ็ดร้อยกว่าบาท
โอ้นี่เป็นต้นทุนซ้ำนี่เนาะค่าแรงงานบ่ต้องคิด
ทำนี่ละ บ่ค่าแรงงานเฮาก็เฮ็ดเองเนาะก็สิ
นอกจากขายขายฝักแล้วต้นก็ขายได้แม่นบ่ครับต้นมันนี่
ต้นก็ขายได้ต้นน่ะ
โอ้ต้นมันนี่เพิ่นขายเป็นโลหรือเหมากันเลยครับ
เพิ่นเพิ่นว่าให้ลดสามร้อยสี่ร้อยเพิ่นก็ว่าให้ลด้
โอ แต่ละไร่เนี่ย
แต่ละไร่เนี่ย
ผมก็ได้เป็นค่า
ค่าไฟค่าหยังไป
ค่าไฟค่าน้ำปั่นขึ้นเนาะ
นี่แหละเดี๋ยวซุมนี้มันก็
เนี่ยครับเบิ่งรูปใบของเราเพิ่นซื้อไปให้งัวให้ควายด้วยครับนี่ เป็นข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวม่วงแต้ม ผู้ใดก็บ่ต้องมาถามซื้อเราเด้อครับเรามีพ่อค้าประจำอยู่เราบ่ได้ต้มขายดอกพี่น้อง แต่ว่าคันไทบ้านสนใจสิมาขอซื้อโลสองโลไปต้มพอขายเพิ่นได้บ่เนี่ยครับ
ก็ได้อยู่เพิ่นก็มีอยู่นั่นล่ะเออซุมพี่น้องว่าเพิ่นมา
อืมเนี่ยขายให้ได้คือกันแล้วเนาะ
อันนั้นล่ะของบ่ได้ขายหลายพวก
พวกครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งฝักเพิ่นดูครับพวก นี่เด้อฝักใหญ่ๆ เขาเอื้อนอันย้อยมันเหี่ยวสิพอหักแล้วเด้แต่เก่าแม่นบ่นี่
นี่ละนี่ละนี่ละนี่นี่
พวกครับเบิ่งเบิ่งมันเริ่มแย้มโอ
เนี่ย้เนี่ยเพิ่นสิบีบบางทีละคันยุบแล้วเพิ่นสิบีบบางที
ยเม็ด โอ้ จี
คันว่าคันตัวนี้ตึงนี่ก็ใช้ได้
ใช้ได้เลย
คันก็บ่กดแหลมๆบีบเรียบๆเนี่ยมันมันมันบ่ทันได้แก่
อืม พวกเบิ่งเบิ่งในมันนอดแก่แล้วเนาะพวก
นี่ใช้ได้ล่ะมื้อแลงก็บ่หักแล้ว
พวก อืมแรงก็มาหักอีก
อืม
เพิ่นมาหักเองพร้อมเลยเนาะดีก็ยังหยั่งล้นเนี่ย
หักเอง
รู้
เนี่ยคันจังซี่มันมันบ่ทันได้แก่เนี่ย
โอ้อันนี้มันรุ่นต่อไปเนาะ
เนี่ยคนมันแหลมๆในรุ่นต่อไปเนี่ยเบิ่ง
รุ่นสิบห้ามือต่อไปเด้อพี่น้องครับนี่
ครับ ต้องให้มันดำๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
หมอยมันสิดำๆออกดำๆมันสิแก่มันจะเต็มที่
ครับหมอยดำๆเรียบร้อยแล้วจังปลานี่เนาะ
มันกินได้ ครับ
พอโลปลานี่ออกเดี๋ยวได้พักดินมั้งครับหรือไถปลูกต่อเลยเนี่ย
เอาผมก็ พักอยู่อาทิตย์เดียวผมก็ไถแล้วก็พักอาทิตย์นึงผมก็
อ๋อ ขายหญ้าซื้อๆเนาะ
ปลูก ขายหญ้าซื่อๆ
คนนะครับปลูกข้าวโพดว่าแต่มีน้ำมันมาหมุนเวียนได้ตลอดเลย
ปลูกปลูกได้หมดปี
เฮ็ดง่ายๆครับ สารเคมีก็บ่หลายไม่ได้ยาขาดนอนอย่างเดียว
ฉีดยาฆ่าหนอนเท่านั้นละ
แต่เป็นม่วงแต้มทั้งเบิดเลยแต่ของเจ้านี่
ครับมองเต็มทั้งหมดบ่ปลูกอย่างอื่น
อืม มาปลูกพันธุ์อื่นเลยข้าวโพดหวานก็บ่สนใจ
บ่
เนี่ยครับเป็นอาชีพที่ทำเงินให้ได้สองเดือนทำเงินได้เลยเนาะน่าแม่นบ่
ครับ
ผลผลิตต่อไร่ก็สูงครับนี่ แม่นสิได้โลละสิบบาทแล้วก็ว่าพออยู่ได้อยู่พี่น้องผู้ใดสนใจ ในการอยากหาอาชีพเสริมครับช่วงระยะสั้นๆมีที่ว่าง หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวจากเดือนสองเดือนก็พอได้เฮ็ดอยู่เนาะก่อนสิเฮ็ดข้าวรอบต่อไปเนาะ
ครับได้อยู่
ผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งอยากมาดูแลอยากมาศึกษาอหย่างน้ำเล้าก็ มาซื้อผลผลิตหรือมาปรึกษาหาความรู้กับมาได้อยู่ด้วยเนาะครับเนาะ
ได้ครับอยู่ทางบ้านเห็ดไปละ
เส้นบ้านดอดไปบ้านกุบังเฮมเนาะ
มีป้ายเดียวป้ายโคตรอยู่นี่
มีป้าเดียวครับอยู่ข้างทางมีเบอร์โทรฝากเพื่อนบอกครับ
มีไหมครับ
ผมบอกเพื่อนเนี่ยครับ
ศูนย์เก้าสี่สาม เก้าหกห้าหกหกศูนย์
นี่แหละครับตามเบอร์โทรนี่เด้อครับผู้ใดอยากกินใน เล็กๆน้อยๆเราก็ขายให้ได้อยู่เนาะ
ได้ได้อยู่
<laughs> แต่ว่าหลายบ่ขายมันบ่พ่อค้าขาประจำสิให้มันบ่
<laughs>
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ